กินข้าวพักผ่อนแล้วก็ตัวแรกลงมาหดข้าวอีทุกคนเลย ตอนนี้กะ ค่ำได้แล้ว3 โมงละ มัดข้าวเลย
อ้าว ช่วยจับอยู่ไหมเอ้ย
เต็มแล้วทุกคนเลย ตอนแรกก็ทำอีก <laughs> ข้าวขาวเลยครับ เขาลิงคนนี้ได้ ร่างตกเด้อลิงเด้อ แล้วสาวมัดทุกคนเลยยังน้อยยังดอกยังกระดับ ตกกระดับเท่านั้นบ่มัดก็ได้ผลเลย
ว่าไม้เดียวนึง
ไม่เท่าไม้แล้วมันนี้ก็อยู่ถิงทุกคนเลย คำได้ละ
โอ้มัดเข้าเพื่อได้หลบได้
มันข้าวหมู
หลบความคิงของคิงเฉย
เดี๋ยวเหยหิดเฮาบ่ได้แห้ง มันบ่มีแห้ง
ทำนี้ได้แล้ว8 9 10นี่นะ
อู้บ่ได้มันหลายเฟิงมีได้
เยี่ยมเนาะ
มันชอบมันชอบเลยนะ
เอาเดียวเยี่ยมเก้า อย่างนะ เยี่ยมเก้าแล้วจ้ะ
มันชอบเลย
เข้าในเฮสลานอยู่นะ
มันชอบ กูไปแล้วมัน
เอาหุ่นจัดซอยบ่
บอ
จัดได้บ่
ตามแล้วเจอเธออยู่ขึ้นมาก็เฮ้ย
เอาเอาเด้อเอาเด้อ เอาจิ้มเข้าเด้อเอาเป็นบ่เอาเป็นอยู่แล้ววะ
เป็นบ่เป็นบ่เป็น
เด้อจ้ะ บ่ระดับเด้ออ่านยาวเด้อ เอาแล้วเด้อ
คนก็เห็นเจอ
อาบอก
เอาเลย
ว่า เออ
วันนี้น่ามันเอาเดี๋ยวพัน
เออเออ
ไม่ไหวเนี่ยสิ หอดเต้าอันนี้แหละเออ มาเลยดิ ยุ่งยากเลย
เข้านั้นเอาลงมาไว้นี่ ฮะเข้ากระดับแต่ไว้ตรงห้างนี่นี่นี่
จะกอกไปไล่เลย
เออ
บ่เฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยเอาตัวมัดเดี๋ยวก็เอามาพึกเข้ามากลางนี่ก็ได้
เออเอ็นงานแหละ
เอาพึกเข้ามากลางฮุบให้มาเพิ่มพึก
ขอบใจแล้วครับ
ติดต้น
ปล่อยพลังงาน
ได้อาทิตย์หน้า
ดีนะ
ยาก็พี่ได้แล้วก็รถ
เอาทางนี้ก่อนนะ เอาทางนี้ก่อนหรือเอาทางนั้นก่อน
เอาแถวนี้เลย
เอามานี่สาวมานี่เขียนนี้นะ
เอาไก่น้อยพอดานั้นน้อย
ฮะ
นี่คือกิ้งลงหัวฮะ
ทำว่าเล่นตัวข่าวโลกนะฮะและมันจะเงิน
ที่ตกเก่าลง
ต้องมาจัดไหมเฮ้ย
คิดว่าผมไม่นับเลยแถวนั้นนะ
โอ้ตัว
ข่าวเจ็บบัดเข้าอ่ะไป
ปอตัวโอ้โห
นะ
โอ้โห โตโมเป็นได้
บุเห็นบ่มัดเข้าเนาะ
เห็นแล้วคิดว่ามันวิท
จัดไหมกันไหม
อีหน้าวิทย์เถอะ โห
มึงจัดมาให้ตัวน้อย
ได้อยู่ของอย่าง
เดี๋ยวประเทศ
ผมอยากจัดนะเพิ่มมาเสื้อนะ
โอเค โอเค ตับอ่ะ ได้
โอเค
ตัวยังมาจักไปเรื่อยบ่เลิก
ทนนะ ตัวนั้นนะ
เฮ้ยลิงเรายังมาจักบ่เลิกมีหนูนะ มากอลงไม้นี่มีเฮ้ยเอาห้ำกำห้ำกบผลเดี๋ยวกับข้าวนี่เลยโอ้ยเจ้าโหเจ้า ไม่เลิก
เอางั้นแล้วนะก็ได้
ไว้แล้วถึงแล้วล่ะเอาเขาเปิดอะไร
เอาใส่ข้าวได้มันมาปิดเนี่ย หาข้าวเปิ้ลเท่าไหร่มันมักจะมีนะ
โอ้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 
ลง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 
โอ้ โอ้
ยาน
ถอยหลังมา
ถอยหลังถอยหลัง ถอยหลังถอยหลัง ถอยหลังถอยหลัง
เอามา
แม่บ้านนา
คือว่าบรรณา
ยั่ว
หูเหอเด้เนี่ยหูหนู
อยู่ปูน
นะ เออหูหนูเลยเนี่ย
ยังไปหลายไปเลยทุกคนเลยเอาเหมือนรถลบนี้นะ
ลงไปแล้วนะ
น่าหูหนู หนูก็ขาวเลย
ฮะ
เขาไปกินกระปู
ตกบ่ ใจเย็นฮะมาตกไปสิเลย
ปั๊บหนูห้องขาอยู่ที่นี่มีใช่ไหม
เขาจัดท่านให้ตัว
ได้หูลูกขา
เฮอเยอะในกระหดเมื่อไรทุกคนเลย เต็มรถ เฮอเยอะนี่พอดี3รถจังหมดนะ น้องก็หุ่มกระปูดกระปูด หนจะแล้วแล้วทุกคนเอ้ย บอกเขาเจ้ามาปั่นเธอก่อน หน้าเขาเจ้าอยู่บอนคนหลายๆแหละ เขาเจ้าจ้างคนเกี่ยวข้าวนะมื้อนี้นะ ว่า10 ปลายคน แล้วไหวแล้ววันนี้นอนเสเล่นหลายคนยมยบ หลายคนแล้วแล้วไหวแล้ววันนี้
ใส่คลิปบอกเอาให้
<laughs> มาบ่อัน เฮ้อเจ้าบ่อันบ่บั่นไปปั้นข้าวเฮ้อ หดแล้วแล้วทุกคนเออข้าวกะ ได้ปลาไหลไปเลยโก่งข้าวเบิ่งแต่โก่งข้าวเสียดาย บ่ไล่กลับไปเย็บข้าวปูเฮ้อไม่เท่าผู้
บักลิงนะ
มันบริษัทจ้า
มดเข้าขนาดมันกวายน้อยเดียวมันจะตายเสียเจ็บนะ
หน้าตะซี
กวาดให้หน้าเท่านั้นเลย
เอาให้เดี๋ยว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 
ให้แต่กูให้เบาๆให้เลย กวาดไปเลยให้ไปเลย
เก็บเอาข้าวปูก่อนทุกคนเลยแม่ลอยว่าเอาเป่านึงน้ำไม่ได้เอาหลาย
เอากระสอบหนึ่ง
มันจะไปพอเลย พอดอ
หน้านี้นี่มาเป่าหนึ่ง
มาแค่กัน
เอ้ย
มาคือ
หลายๆตีนมันก็เสร็จเร็ว
เนี่ยเนาะ เอาอีกกองดิ
อ๋ออีแม่แบะเอามาเจอกล่องอยู่ว่าตอนนั้นนะ
แบะมาส่งเลย
บ่แบะกับแบะตัวบ่งามมันคือนะ
กัน
ตัวพวกนี้งาเลย
ห้าวเป่าก็ได้ โอ้คนแล้วหลายแล้วจ้างก็ได้เลย
น้อยใจเก่งยาได้ สอน
เต็กนะคนแล้วนะ
แกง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 
เต็กนะฟันเต็กเลย
ตั้งแต่
ฟันเต็กนะคนเลย
ได้บ่ได้เอาไป นะ เอาลูกเป๊กตัวเป๊กเอาดึงนะ เอาตัวแกงมาเป๊กมาละข้าวนึงเขาก็ได้แกง เป๊กมาปั้นแล้วเนาะ
นี่เราบอกฟ้าที่ยาก
เอาก็ได้เจอคนบ้านนี่นะงานเพิ่นมีใหญ่ชื่อแล้วก็เตะงานเพื่อพระเจ้า เอาพระเจ้าไว้ต่อไป
ตัวนี้ก็คำได้เลยทุกคนเลย รถปั่นเขาก็ยังบ่มาถ้ารถปั่นกับเจ้า บ่ไล่กับท่านในมือนะอยู่เถียงกูทุกคนเลย ถ้ารถปั่นกับเจ้ามายังบ่มาทุกคนเลยตัวนี้ก็มืดแล้วนะ แม่ Larnoy ต้มมาน้ำเต้าทุกคนเลย
ต้มน้ำเต้าสุก
แต่ได้มือได้บ่ไรกะ
ต้มเต้าสุก
ไม่เท่ากับต้มน้ำเต้าบูชูลูกเกลือกินแล้ว
บ่สุกซ้ำทุกคนเลยสุกจนสุกน้อยนึงมันบ่สุกคักแล้วกะไปกินได้อยู่
ช่วยเนี่ยลงไปต้ม
รถปั่นกับเจ้ามาแล้วนะทุกคนเอ้ย ตอนนี้ก็มืดคักแล้ว1 ทุ่ม ปั่นเข้ากลางคืนได้มื้อนี้ โปะเขาเจ้ามาปั่นตะเวนทุกคนเพราะว่าเขาเจ้ายังไปปั่นร้านของผู้อื่นบ่ทันแล้วเขาเจ้าก็เลยบ่ได้มา ปั่นแล้วนะทุกคนเลย มัดเป็นบ่
มันเป็นบอก
เป่าไล่มัดเป่าแล้วก็ทนเลย มัดเป่าเข้า
พูดแต่จะฟ้าแน่แล้วอ่ะ
อายุ เออมันเยอะหาดเลยใด นะ
พาเขาหาแม่บอก
เอา มาหา แคนแล้วทุกคนเลยไข่แล้ว มันเคนแบบมันเอาเฮาหลายแล้วก็มันเคนเลน
มีโพดมันเลยมันกล้ามหรือมัน
เออ ไม้หอม หัว ไม้ละโหน่ะอยู่มงมันกบคอกเอาไม้นี่ นะ
เขตแล้ว
อยู่มงกกมันไม้อันนี้
ได้แล้วทุกคนเอ้ย เรากับลูกเขยมาปรับเข้า <laughs>
ได้บ่
เปิดเป็นตะลูดเด้เนาะ
ได้อยู่เนาะ
แค่นี้แหละทุกคนเลยผูกกอกเฟื่องกระสุม
เปล่าพระเจนน่ะมาเฮ้ยเราล่ะเปล่าทั้งล่ารถฮะ
เออโต้งขนาดสีหึงเลย
สองอันแล้วลูกไปยังมันตั้งออก ตั้งออกร้อยเอาตัว โอ้โห สลักลาย
โอชิโร่ เอ๊ะยังโตมัน
เฮ้ยเปล่าล่ะ
จะเลย บ่ได้นับ ไม่ได้นับเลยมาแล้วจากนับเบิ้ง จะเบิดได้เข้ากะ บ่แล้วซ้ำทุกคนเลยบีห่วงปั้นเขาเจ้าแตะนะ
ฮะ ตา
ปั้นบ่ได้ได้บัดนี้กะ
โอ้ยแต่เขาในเวียงเนาะ
สากได้31เป่าทุกคนเลย รถหงปั้นเขาเจ้าผัดบีแตะละบ่แล้วซ้ำอร่อยกันสิมือเลยบัดนี้นะทุกคนเลย เขาเจ้าเป่งกับบ่ทันได้นะมีอัน บ่ปั้นทุกคนเลยแล้วมือเอาบีมาซื้อใหม่จักสิได้ได้บ่มือกับบ่ไล่เด้ทุกคนเลยบ่ไล่กับมือละละน้อยสิย่างมือกำนง ถ้าเขาเจ้าเป่งได้กับมืออื่นเพราะว่าน้อยจะสิหนมืออื่นทุกคนเลย ป้ามือบัดนี้ มือบ้านย่างมือกับพอละน้อยแล้วกับบ่วิ่งบ่ขาวทุกคนเอ้ย เพื่อสิฮอดเฮิรนก็หึงเติบ
หย่อนักเหมือนแบบ
วันนี้ Larnoy ก็มาเพื่อแล้วทุกคนเอ้ยสิไปหาอาบน้ำอาบในกินข้าวนอนแล้ววันนี้ เดี๋ยวพบกันใหม่มื้ออื่นทุกคน
ไปเราได้เช้าลูกเลย
ตอนนี้กะเช้าและแจ้งแล้วทุกคนเอ้ยพอ Larnoy แก่เข้ามา ร่มเมิดได้จักเป้าสะพอ ได้40เป่าทุกคนเอ้ย คิดไว้สิบ่ฮอด
43บ่ 43
เขาแปลงได้บ่
สบายแล้วก็เทือนแหละมันไปมันฮอดมดวีแล้วว่ะยังบ่ได้นอนว่ะนอนเสียว่ะ บ้าน นอนนั่นล้านนั่นแหละนอนกระมองนั่นแหละ
ตอนปั้นพัด
ลุกแล้วปานบ้านเพื่อนเขาบ่ได้นอน
พอดีหกปั้นเขาเจ้าบีแต่ทุกคนตอนนั้นได้31เป่า
มามือ4 โมงนะได้บ่
เบาแก้วมาซอยทุกคนเอ้ย เบาแก้วที่ Larnoy เบาไปเอาเท่าผายดาวเมื่อนั้นนะกับอะไรนั่นแหละ
หา เอาไม่ได้เอามึงบกนะ หาพวกมันเรือว่า
น้องของพอและโดย เอามาหนซอย
มาหาเมาลิง หามงคือนะ
ระวังหูต่ำคือเด้อ
บ่ตาม
นะครับไอ้
แห้งเด้อเนาะลิง
ปีหน้าแห้งกว่านี้ ห้ามก็ได้ได้กินกับข้าวซอย
หน้าน้องเฮดปีแล้วนี่นะ
โอ้แน่มันบ่ได้
ได้43ทุกคนเลย
บ่ได้ทืบเนาะเก้า
ปีนี้ได้40
เก้า
ปีแล้วนี้ได้หลายเนาะทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้ส่ำนี้ ขอบใจหมดทุกคนที่เข้ามาติดตามและรับชมเพื่อเป็นกำลังใจให้ Larnoy เด้อ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย